สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official ครับผม จวดจาดฟาดบึ้มแล้วครับผมทีมงาน เริ่มลงมือทำงานกันแล้วครับ ตอนนี้นะครับเป็นเวลาบ่ายโมงนะครับผม หลังจากที่กินข้าวนะครับ ตอนเที่ยง ตั้งหันนี่กินข้าวแล้ว เริ่มงานตอนบ่ายนะครับ ในตอนบ่ายนี่มีทีมจอครับ มาแล้ว ไปกะ ลงของลงหยังนะครับ เอาไว้ประจำตำแหน่งเตรียมท่าขึ้นนั่งร้านนะครับพี่น้อง นะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับผมบ่ายโมงครับพี่น้อง รถลำโพงก็ไม่ได้เป็นหยังครับ เอาไดไปเช็คแล้วกับปกติ มันน่าจะ สะเทือนแล้วก็เฮ็ดให้มันเคลื่อนมั้งครับ ก็เลยไดก็เลยบ่ เตะ เสียงคล้ายๆคล้ายๆเกี่ยวใดมันหลุดนะพี่น้องแต่ว่ามันก็บ่ได้หลุดปกติทุกอย่าง เลี้ยงปีใหม่ เลี้ยงปีใหม่ทีมงานครับ
ไอ้อีกผู้หนึงเป็นได้จุดธูปนิมนต์หาบ่
เบิ่งไอ้แม็กเดี๋ยวเห็นไอ้แม็กก็ไปอยู่ เดี๋ยว เห็นไอ้แม็กเลย <laughs> น้ำป่ะ ทีมงานครับ
ฮะ เบอร์7 4 5 6 7 เอาขึ้นไปก็ได้ เอาขึ้นไปบ้างนะบุน้ำ
โอ้ได้พนักงานใหม่ครับ พนักงานวัยรุ่น
ช่วงนี้จับคนแทนอย่างเดียวครับคนขาด
ร่วมด้วยช่วยกัน เนื่องจากนายยอด
เขาเสียบกันเขาเบิด
เดินทางมากับรถบัสขับรถบัสมาอยู่ มาบ่ทันฮอดง่าย นะครับเพื่อความรวดเร็วในการทำงานเขาก็ให้น้องเฮ็ดซอยนะครับ
เพื่อความรวดเร็วในการพักผ่อนครับก็เลยต้องเฮ็ด
อืม
ใช่ไหม
ไปไหน ไปจะขึ้นโต๊ะขึ้นเนื้อไปจะขึ้น
มาแล้วครับรถลำโพง เตรียมจะจอดแล้ว มาเบิ่งครับพื้นที่แบบนี้ทีมงานเขาสิจอดจั่งใดกันนะครับเบิ่ง น่าจะบ่เป็นปัญหาสำหรับทีมงานครับ เต็ม เบรกดังฟิวฟิวพี่น้อง เงียบเต้นเงียบเต้น <laughs> เงียบเต้นจะเข้าแน่ งานเราซอยกันเงียบเต้นครับพี่น้อง นี่ก็ด้านหลังก็ถือว่า บ่กว้างบ่แคบครับพอดี หลังสุดก็มีหม่องจอดรถจอดลาอย่างดีนะครับพี่น้อง <laughs> งานหยอกกันครับพี่น้อง อ่า ยังมันคือผีหลอกแค่เนี่ย
เอา มีแต่คนยางมาหาไอ้ แต่เด็กไม่ผู้ใดมาเฮ็ดงานทันวะ ผู้ใดนอกเขาก็แนมหาเอาไปเทเจ้าของ ไอ้หนุ่มผมยาววันนี้ไอ้หนุ่มผมยาว
แหม นี่นะครับเหลือแต่ฟังนี่ ได้ปะ ยังใส่ยังขวาปะ หักขวาหักขวา
ถอยมาไหมถอยมาไหม
<laughs>
ถอยมาไหม ผิดตามันออกขา ถอยมาไหมถอยมาไหม หักซ้ายมาหักซ้ายไป
มาเบิ่งครับรถลำโพงสิเป็นจังไดนะครับน้อง
ซ้ายซ้าย
เป็นจังไดใด เรียบร้อยเรียบร้อยสร้างเก่าครับพี่น้อง
ตรงไปเลย ตรงไปหัวตรงไปคือหลอดตรงไปเลย
บิดปะพอดีแล้วเตี่ย พาลงไปเบิ่งครับพี่น้อง อุ้ยอุ้ย โอ้ อันเดียวสิไม่ได้อยู่เลย เดี๋ยว เวทีก็เต็มร้อยครับนี่เต็มระบบ ครับ
ได้บ่เนาะ มันบ่พอดี โอ้หลายๆก้อนตัวเนาะ
ไอ้นี่ขอมาอีกนะ ขอไปอีกนะ อ่ะ
อย่างเดียวมันไหล
โอ้ย เอาสันทัดลงนะครับ ครับพี่น้องครับประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องครับติดตามช่องลุงปิยะนะครับลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ที่สำคัญครับพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับขอกราบสวัสดีครับ